เด้อครับมื้อนี้มาเบิ่ง หมาน้อยเล่นน้ำ
เออ หมายังนี่ ก็หมาคักวันนี้แหละ นั่นตัว
หมานไม่หมานไม่รู้นะฮะแต่รู้แน่ๆคือได้เยอะเลย
ขี้ไฟ
เออกี่ฝอย ได้หลายก็มันกี่ฝอยเนี่ยแหละ เสียเกมนะครับจอก้อโคเจริญฟาร์ม
มันก็มีน้อยมันได้
มันจะเมียเปิดมันจะเมียเปิดอะไรเรา
เนี่ยพ่นบานหลายๆกับพ่อไทย
ตอนได้พานี่
นะครับการหาอยู่หากินของ
ไม่ห้อย
นายฮ้อยลูกชาวนาอีสาน
สนามปิด สนามปิดเลยเลยขายอยู่
ตลาดวัวปิดนะฮะหาอยู่หากิน
หายคนไทยเนาะ
บักภาคมึงออกกออกมึงปะไดมึงสิออกปะแดกกินกูกับบ่มี โอ้ย เฮ็ดคือเลยเนาะ โอ้กูบ่ย่านเลยล่ะ
ตามวิถีชาวบ้านนะครับ
เงินนี่หยังกูหยังกูกับบ่ได้มึงเฮ็ดกู
ป่าบ่ได้ดอกมันเตือนคน
เงินนี่หยังก็บ่ได้ของเขาจักอย่างเนาะมันก็ใจหายนะ ให้บ่ ให้บ่ ดึงไปทางไหนทัก ดึงไปทางไหนทั้งที่
นี่แหมมันบ่อนอยู่กลางๆนี่แหม
กลางทางเขียวทางเขียวก็ตาเฟือไปเฮียอะไร
ขี้ต้มอ่ะ
คอยไม่ต้องคนที่ข้านบ้านวัดต้องไปทางบ้านเลย นักโยม บ่ได้บ่ได้
นางอูกับระวังในเด้อแม่กับลูกน่ะนะ
ว่าลงหันโมผู้เดียวด้วยจี เก็บสองเก็บสามมันนี่จี
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังตะบัวเฮ็ดอิหยังนี่ ล่างแหติแม่นบ่
สั้นกี่ฝอยสั้นกี่ฝอย
สั้นขี้ฝอย นี่เขาเอิ้นสั้นขี้ฝอยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตึกแหขึ้นมาแล้วว่านบ่แตกก็มาสั้นขี้ฝอยอยู่น้ำห่มจังซี่ล่ะ เอามาดูฝีมือของ เสี่ยเกมแห่งจ้อก้อฟาร์มนะครับ
เด้ออย่าว่ามีเด้อ
ดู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 สายสายสายโชว์ดู
เออ ปะโท
เออเอาปลาคนอื่นมาโชว์
ป่าทีมงานป่าทีมงานด้วยกัน
ป่าทีมงานโคเจริญฟาร์มครับ
เออ เอออ้าว หาเรื่อง ยังตุ้งนะ
ว่าตะบัวลาผาจะเรียกว่า ขามัน เอาเอาอย่างนี้ครับ ตัวมัน
โอ้คือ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 
มันบอกว่าทุบหัวไอ้พวม
เอาไปให้ไผตา
ต้องไปไล่กลางมาที่โน่นครับ โอ้ย
โอ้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 
โอ้ ยบักซุ่ม
ปลาตาบอดจ้ะ
งมไม่เห็นหนาว
โอ้
เป็นงมบ่เห็นคือเมา
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
งมไม่เห็นนะ
เอาปลาขึ้นฝั่งแล้วค่อยเห็นนะครับเด้อว่าได้ปลานะตอนงุ่มหาปลาบ่พอ อันแถวบ้านเขาเอิ่นขี่ซบปอง <laughs> โอ้ปลานินครับ ปลานิน
เอาละ
ทักโชว์เบิ้ง
พี่ โอเค
นี่นะครับการหาอยู่หากินของ ลูกทุ่ง คนบ้านนอกคนอีสานนะครับ ในน้ำมีปลาให้หากิน เอาง่วงลอยกินบักม่วงแล้วอะไรง่วงเนี่ยนะ
เฮ้ย มึงเรียกไปกินสิ
เสียบสันเหลียว มันของรถเนี่ยนะ ไม่ว่าได้น้ำเขาตีละ ว่าได้น้ำเขาตีปลาน่ะ <laughs> หวานงามซื่อๆตัวนี้ ไปเอานั่นระวังกระจกในเด้อ <laughs> เออ หลานสาวนะฮะ หลานสาวบอกพ่อมันบ่เสียเวลาบ่ต้องย่างมาลอยมาเลยว่าซั่น ไปแล้วครับเสี่ยเจมเจอปลาใหญ่ครับ เอินเสียทักไปแล้ว ก็เรียบตีนแหตัวละ ไปแล้วครับลุมช่วยกันละ สามคน ติดตามดูว่า จะได้กันไหม
ตาตา เด็กเดินมาเอา
<laughs>
แหม่ป่า มึงตัว มาแล้วอยู่กลางคู่เลย
เอาไปจี้เล่น อีกน้อยเดียวมันตกกู้อ่ะ บ้านตัวนี้สิไพ่มัน กี่เวลาอยู่ไหนวะ เอาวะ ฮะ ได้
สรุปไม่ได้นะสรุป หือย่างเดียว
เจ้าเห็นเขาเจ้าเห็นเขาสร้างคนงานก่อสร้างวะ นี่นี่ นี่มึงนี่เอานี่เอานี่เอานี่
ยังไง อยู่ต้องอยู่ต้องงอกแห
เหยียบปลานอกแห
ยังไงปนินตรงไง วะ ก็ละเหีย แม่งเอ้ยแหอยู่พี่
เอาไปยัง มาขาวที่ตัวไปครับ เอาไปเปิดตัว มาขาวไปเปิดตัว
ยางไปหารถไกลๆก็
<laughs>
ถ่ายจะดูหันลงมาผมงุ่มใส่กัน
เอามึงบอกว่าบ่ให้อายลงนี่เหรอให้นั่งเฝ้าโทรศัพท์แหม
ใส่กันวะ
ก็พอดีตัวผืนเราคนคนละผืนแล้วนั่น
ฟาดงุ่มใส่กันวะ
มามามา มันจะมวน กันน้ำบ่โทษครับอ่ะ
ย่านดำแหม
มันมาย่างกับมะขาวน้ำเขาเฮา
อยู่คุกคือว่างันบ่น้อยเนาะ
พัดกันไปตีกามันเขาวัด
บ่ต้องนะจับ โอ้ยบ่ฟุกคือมันเลยว่ะ
ได้อยู่ขี้ตมมา อันว่านแบบบ่ต้องโตนบ่ได้ติ เป็นหยังต้องว่านพร้อมโตนพร้อม
ว่านอยู่นี่แฟน หางพันว่ะ
ไล่ปลาเลยทางนั้นไล่ปลาเดี๋ยวนะ ทำการไล่ปลานะฮะ ไล่ปลาแต่ว่ามีคนห่างแหเนี่ยหมายความว่าไงวะ เกมเกมไปห่างคือเก่าอะเกม มุมเก่าอะมุมมุมวังหัน
เอามุมเชือก ตอนอะไรไม่อีกวะ
คือบ่วาดไปจังสันวะ
ก้อนเหียตัวเนาะ ก็จะเหียหน่อยไม่ได้ก้อน
เอา คลิปนี้เราก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วย ช่องทรัพย์อนันต์โคเจริญฟาร์มช่องนี้มีแต่วัว นะครับเอาวันนี้ก็พามาดู
โอ้แม่นคนตัวไทย
ชีวิต นายฮ้อย ในเวลาว่างหลังจากที่ตลาดปิดนะครับ เขาทำอะไรกันเขาหาอยู่หากินยังไงนะครับ
บ้านๆครับ
นายฮ้อยบ้านๆนะครับ เสียใหญ่ ไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องทรัพย์อนันต์โคเจริญฟาร์มนะครับช่องนี้มีแต่วัวนะครับ
วัดของมุมนี้วัดอะไรมัน
ช่องนี้เราจะพูดถึงแต่การใช้ชีวิตแบบบ้านๆการเลี้ยงวัวนะครับซื้อขายวัว ไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ดูเสี่ยเกม จอกอโคเจริญฟาร์มเขาจะ หว่าน แหสวยๆให้ชมแล้วเราก็ปิดคลิปกันเลย
อย่ามาบอกอย่ามาบอกไป เปียกบ่มันคือหญ้าหลายนี่ก่อน
บ่สั้นยาวก่อนเนาะล่ะ อีหยังขอความโทรศัพท์มันคือเขาดีแท้ผู้ใดฉุกเฉินมา โอ้ ตายแต่อยากอายเถอะแล้ว
อ่าเนี่ยโทรมา
เออมาปิดฉากปิดคลิปแมวตายตายตาย
โทรโทรหาจริงนะ
ฝากไว้ด้วยครับแค่นี้ละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ